อ้าวเชอมาได้ไงเนี่ย
ไป ฉันโดนสามีไล่ออกจากบ้านมา
มาเข้าบ้านก่อน
ไหม ฉันไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ เขานอกใจฉัน แล้วเขาก็ไล่ฉันออกจากบ้านอ่ะ ไอ้สารเลวไหนก่อนแต่งงานคุณรับปากแล้วไง ว่าจะไม่คุยกับผู้หญิงคนอื่น แล้วนี่อะไร มีนัดกันไปกินข้าวมันหมายความว่าไง
นี่มึงกล้าดียังไงมาแอบดูมือถือกูเนี่ยทำไม ใช่แล้วไงดูตัวมึงดิว่ามาเด็กบ่นโน่นบ่นนี่บ่นได้ทุกวันอ่ะ นี่แค่อายุ25เองนะบ่นนี่ก็คนแก่ เขานั้นนิสัยดี take care เอาใจเก่ง
คุณพอเลยนะ
ทำไมพูดแค่นี้ทำไมรับไม่ได้เหรอ ถ้ามึงรับไม่ได้มึงออกจากบ้านกูไปเลย นี่มันบ้านกู ไป
ไม่เป็นไรเชอ เธอมาอยู่ที่บ้านฉันก่อนนะ
ไหม มานี่ดิ
เดี๋ยวฉันมานะ นี่ท่านจะเสียงดังทำไมหง
นี่คุณคิดยังไงเนี่ย จะให้เขามาอยู่บ้านเนี่ย
เชอเขาเป็นเพื่อนสนิทฉัน เขาเดือดร้อน ฉันไม่ช่วยเขาแล้วใครจะช่วยเขาล่ะ
เชิญเขาพาลูกมาด้วยนะ ผมจำได้คุณไม่ชอบเด็กไม่ใช่เหรอฮะ
ใครบอกว่าฉันไม่ชอบเด็ก ลูกเชอก็เหมือนลูกฉัน ฉันไม่สน ฉันจะให้เขาอยู่ที่นี่แหละ เชอ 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 กลับบ้านกัน เธอไม่กลับกับฉัน แล้วเธอจะไปนอนไหน เธอจะนอนไหนก็ได้ แล้วลูกล่ะ เธอต้องนึกถึงลูกบ้างนะ
เหมย ฉันขอโทษนะ
เธอจะขอโทษฉันทำไม เธอไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ไม่ต้องคิดมากนะ ต่อไป เธอกับลูกก็มาอยู่กับฉันนี่แหละ
นี่เชอ นี่เป็นของเล่นเด็กนะ มาให้หลาน
คุณนะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เสียมารยาทไป ต่อไป เชอกับลูกก็มาอยู่บ้านนี้นะ คิดซะว่าบ้านนี้เป็นบ้านตัวเอง ไม่ต้องเกรงใจนะ
ขอบคุณมากนะคะ
สามีฉันมันต้องงี้สิ
ไปหลานไปเล่นกันนะไป
เหมย ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรเชอ จำไว้นะ ผู้ชายเร็วๆ ที่มันไม่เคยเห็นค่าเรา เราไม่ต้องไปเสียใจให้มันหรอก สิ่งที่เธอต้องทำตอนนี้คือทำหน้าที่แม่ให้ดีที่สุด อย่างน้อย เธอก็ยังมีลูก แล้วก็ฉัน คอยเป็นกำลังใจให้เธอ ฉันดีใจนะ ที่เธอนึกถึงเพื่อนคนนี้ ต่อไป เธอจำไว้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ และจะไม่ทิ้งเธอไปไหน